ทำตัวที่ทำสวัสดีค่ะ หลังจากที่มาจากร้านนะคะ
น้องตาย
FC
น้องตายแล้วครับ
ก็จะ มาดูอาการของปุ้มปุ้ยเนาะ
น้องตายแล้ว อุ้ย
ว่าเป็นไงบ้างเมื่อวานก็ยังสดชื่นวิ่งไปที่ร้าน ตอนเย็นๆก็ไปที่ร้านด้วยนะคะ
น้อง อ๋อรถโตนรถชนตายอ่ะ น้องชนตาย
ไม่ เมื่อวานก็ไปหาหมอฉีดยา2 เข็มนะคะ
น้องเจ็บ ไม่เจ็บค่ะ
ป่วยแค่วันเดียวเองนะ ทำนู่นทำ
เฮ้ย
แล้วให้พ่อไปฝัง
ห้องจะฝังไว้ทุกห้องจะฝัง ดูดูนี่จะตื่น นี่นะพัดไข้ กินน้ำกินยานี่อิ่ม น้องกินยาก่อน น้องแม่น้องกินยาก่อนเนี่ย
ตัวยังอุ่นๆอยู่เลย
เฮ้ยลูกอุ่นอ่ะ น้องกินยาก่อนนะน้องกินยาก่อน
น้องตายแล้วจะกินยาได้ไง
น้องตายแล้วเหรอ ไม่ดีอ่ะแล้วคุณพ่อจะฝังไว้ เขาฟังเขาพ่อจะฟัง เขาพ่อจะฝังไว้เขาพ่อจะฝังไว้
พ่อออกจากห้องน้ำก่อนพ่อเอาน้องไปฝัง
เขาพ่อจะฝัง เขาพ่อจะฝังไว้นะ
นี่อุ้มตั้งแต่เมื่อวานนี้
โอ๊ยอะไรอะไรเออเปล่าเองหายไปแล้ว มือหายนี่ไหน วิ่งวิ่งจะกลับมาเลย ขนาดมา มาหนังมาโอ้ ไปกิน โรปี
นี่ก็ดื้อซะเหลือเกิน
น้องปี
มาหาหมอก็กินข้าวนะคะกินทุกอย่าง
เฮ้ย ไม่น้องกินข้าวเลยอ่ะ
วิ่งเล่นคลิป คลิปสุดท้ายที่ไปเปิดไฟที่ร้านก็ยังไปกับเราเนาะ
พ่อยังไม่น้องไม่กินข้าวเลยอ่ะ
ไม่อาการไม่ซึมอ่ะ ทำไมถึงตาย
ยังไม่ซึมเลย ไม่ซึม
เปล่า ปล่อยน้องนอนมา เอา
เดี๋ยวพ่อจะฝังเอาไว้นะเดี๋ยวคุณพ่อ
เดี๋ยวแม่เอาลังมาใส่น้องก่อน
เดี๋ยวคุณพ่อจะฝังเอาไว้
ให้พ่อไปฝังให้แม่
เดี๋ยวจะฝังเอาไว้ก่อน อย่านะอย่านะมันจะกระต่าย
ฝังไว้กับ เจ้าไลออน วันนี้จะไม่เลี้ยงเลยแล้ว
มา เดี๋ยวจับไป ไหนไหนไหนอะไรเอาจับจับ จะไป
เป็นเพราะอากาศหนาวหรือเปล่า
ไป ตุ อยากไปเป่าไต่นะ เร็วนะ เร็ว ให้พ่อคุณพ่อดูฝังเอาไว้อีก เอ้ย
อากาศก็อุ้ยมาแม่หาลังใส่น้องกันมา ทำเหมือนกระโหลงเลยนะคะ มาไปดูน้อง ไหนพ่อไปฝัง
เดี๋ยวคุณพ่อจะฝังไปเรื่อยๆ คุณพ่อจะฝังน้ำเลยนะ
ตุ้งอุ่นๆ
เดี๋ยวคุณพ่อจะฝัง
ไปค่อย
โอ้รู้สาจังเลยอ่ะ แม่น้อง
ข้าง
รถตุนตายอ่ะแม่น้องไม่กินข้าวเลยอ่ะ
ใช่
ใช่แม่น้องกินข้าวเลย
ก็ ไม่ถ้าป่วยเหมือนไลออนแม่ก็ไม่ว่าหรอกอันนี้มัน
ใช่
ป่วยแค่วันเดียวเองไม่มีอาการแบบ
ชื่อไอโอชื่อไอโอชื่อไอโอ
หนักนะคะ น้องก็กินข้าวนะไปฉีดวัคซีนมาก็กินข้าวนะคะ
ชื่อไอโอชื่อไอโอ วัดนี่แหละ
ที่เป็นฤทธิ์ยา
ตัวตีตัวตีตีตัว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 
น่าจะเป็นที่ฤทธิ์ยาหรือเปล่า
ว้าย
โอ้
รู้เลยอันนี้ทำมาตรงนี้
ไม่นี่น้องให้พ่อน้องฟัง
เอาคุณพ่อได้ของ โอ้ยอยากกลัวน้องอยากกลัวน้อง
พ่อ
ปิดไปเลย อย่าปิดเหรอ จะปิด
ปุ้ย แสนรู้ แสนรู้มากๆเลย
ทำไงดีอ่ะ ไม่น้องใจไม่น้องกินข้าวเลยอ่ะ ไม่น้องกินข้าวเลย น้องทำไมดีเนี่ย มันตัวเล็กอยู่เลย
เอาให้พ่อไปฝังไป เอาน้องไว้บนเตียงแหละ สองตัวนั้นก็ดื้อๆนะคะ สองตัวนั้นฉีดเรียบร้อยนะคะ มีย่ากับ เปาเนาะนะคะ ตาพอแล้ว น่าจะปิด
เดี๋ยวคุณพ่อจะฝังไว้เลย
วันนี้แม่ ขอเงียบก่อนเนาะ ไม่คิดนะคะว่าจากนี้ มาจากทำคลิปนะคะ ทะเลหมอกเนาะนะคะจะมาเจอ น้องนอนแบบนี้ เราก็จะเอาตับให้น้องนะคะ วันนี้นี่แม่นี่ โอเค สำหรับคลิปนี้แอลบ่ได้ดราม่าบ่ได้หยังเด้อ เพราะเราเลี้ยงตั้งแต่ตัวเล็กๆ ตั้งแต่เกิดนะ FC ตั้งแต่เกิดตัวเล็กๆ คลอดออกมานะคะ
ฮะ
เราไม่ได้ใช่เพิ่งเลี้ยงเนาะ น่าจะคลิปค่ะ อย่าให้เป็นดรามงดราม่าเด้อ แอลก็เสียใจ ก็แค่อยากบอก FC ว่าปุ้มปุ้ยเซาแล้ว อันนี้ มาจบคลิปค่ะ